จะแถลงการณ์ว่า
คือเรื่องของบ้านนู้นอ่ะ คือไม่อยากให้ใครไปยุ่งแล้ว ปล่อยให้คือ
ให้มันเงียบไปเอง
คืออยู่ของเราเนี่ย อยู่อะดีแล้ว เขาจะทะเลาะกันก็ปล่อยกันหมากัดกันจะไอกัดหางกันกัดที่อะไรกัน ไอทะเลาะกันค้าขายอะไรก็ปล่อยเขาไป เราอยู่ของเราเนี่ยดีแล้ว ไม่ต้องไปกัดถามว่า ไปกัดเขาเราได้อะไร ได้ความสะใจ แต่ความเวลาเดือดร้อนเขาเขากลับมาเนี่ยเขากลับมาโดยรวมเขากลับมามองว่าหน้าดำเนี่ยแม่งเหี้ยแม่งคอยไปกัดเขาคอยไปกระแนะกระแหน่เขา
ไร้การศึกษา
เปิดเปิดประตูให้วัว
ใช่รายการศึกษา
เปิดไม่ได้เราเปิดไม่ได้
อืม
มันมันก็พอเหอะเพราะว่าเลิกดีกว่า เรามาสร้างสรรค์ของเราดีกว่า
เชด
รับหน่อยรับหน่อย
คือไอ้เลิกกันได้กันแหน่เลิกได้
อุ้ย
เอา
แล้ว
อะไร
จานไป
พอแล้ว
ใหญ่ไปแล้ว
อืม
เรามาทำของเราดีกว่า
ใส่เยอะ
โอ้โห
อยู่ยี่สิบคันสามสิบคันอะ
นะคอหลัง
ข้างหน้าหน้า
พอแล้ว
ก็
แห้งๆเนาะ
อะไร
เดี๋ยวผม
ผมว่าแค่เนี้ยพอแล้ว
ทำให้กินดีกว่า
อ้าว
อี
โอเคครับ
ฉันไม่เคยกินฝีมือเธอ
โอเคนะครับ
โอเค โอเค เมาไหมเนี่ย
ป้อม
ไม่เมา
เขาบอกจบปะจบ
อะไร